ตอนนี้ Among Us ในเวอร์ชัน Nintendo Switch ก็เปิดให้เพื่อนๆได้เล่นกันแล้วนะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าต้องมี Nintendo Online ด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถเล่นเป็นแบบรูปแบบออนไลน์ได้นั่นเอง ที่สามารถเล่นกับเพื่อนๆอีกหลายคนได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Nintendo Switch เนี่ยเขาก็มีการปรับแต่งให้หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี เลยนะครับ ที่จะสามารถใช้เจ้าตัว Joy Controller เนี่ยเอามาควบคุมในการทำ task ต่างๆ หรือว่าเป็น Imposter ก็สามารถสังหารได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการพิมพ์แชทนะครับ ที่อาจจะทำให้พิมพ์แชทอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่ากว่าจะพิมพ์ได้ในแต่ละประโยคเนี่ยก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย เพราะว่ามันต้องเข้าไปสู่หน้าจอของการพิมพ์ข้อความนะครับ แล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปลองชม gameplay กันเลยดีกว่าว่าตัวเกมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันในหน้าจอเนี่ยก็จะมีการให้เรากดปุ่มต่างๆ ที่ไม่ได้เป็นการ touch screen ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าจะเน้นเหมือนกับให้เรานั้นแบบใช้ Joy Controller ในการเล่นนั่นเองนะครับ โอเค เราได้เล่นเป็น Imposter นะครับ ตอนนี้มี Imposter สามตัวเลยเหรอ โอเค เนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่ามีการกดปุ่ม L นะครับ กด Y เป็นกด Report กด X เป็นปุ่มปุ่ม Q นะครับ กด A เป็น Sabotage นั่นเอง โอเค เรากดแล้วเราก็กดเวทได้เลย โอเค ตรงนี้ก็ผมว่าควบคุมค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายอยู่สำหรับตัว Imposter นะครับ เพราะว่าเหมือนกับมันสามารถเปิดแมปไปเดินไปคิวไปได้นะครับ มันดีตรงนี้นั่นเองนะโอ้โห ไวไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ใช้อนาล็อกทางด้านซ้ายเป็นการเดินนั่นเองนะฮะ แล้วก็อ่าเราเบรกแล้วนะครับ เป็นบ่อยจัง โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะ ทุกอย่างจะคล้ายๆกับเวอร์ชันมือถือกับเวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับ แต่ผมชอบตรงที่เราเปิดหน้าจอได้ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่เราจะเลือก sabotage ยากหน่อยนะครับ อ่า โอเค เราเนียนๆอยู่ อุ๊ย เห็นเราไปเนี่ย ฆ่ามันก่อนฮะ ต้องฆ่าสีม่วงก่อน สีม่วง สีม่วงอยู่ไหน ไปไหนสีม่วง อุ๊ย report ว่ะ เราไม่ต้องกด report ฮะ เราไปหาคนฆ่าคนที่จะมาแก้ไฟดีกว่า นี่ไงเจอสีม่วงพอดี โอเค ก็ค่อนข้างเดินไวนะครับ นี่เป็นปรับแต่งใหม่ อ่า มีการแชทกันเกิดขึ้น อ่าฮะ เวลาพิมพ์ก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็จะใช้เวลาสักพูดเลย นะครับ ผมก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ผิดถูกๆบ้างนะครับ เพราะว่า ตัวอักษรมันไม่สามารถที่จะกด เอ่อ touch screen ได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเอ่อผม record นะครับทำให้ต้องเอ่อต่อจากอุปกรณ์นะครับ ก็เลยต้องเลือกภาษาเนี่ยโดยการเลื่อนนั่นเองแต่จริงๆเวลาเล่นเนี่ยเราสามารถกด touch screen ข้อความได้ครับทำให้เร็วเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ สีขาวว่ะ สีขาวทะเลาะกันเองฮะกับสีน้ำเงิน นะครับ <laughs> ไม่ใช่อะ โอ้โหรอดไปได้ยังไงครับเนี่ยก็ชนะพอดีเลย โอเคเรามาดูในส่วนของตัว Crewmate กันบ้างนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Crewmate ก็จะมีเหมือนกับ ระบบในการ ทำ task เนี่ยต่างกันนะครับ เราดูก่อนใช่ไหมเนี่ย โอเคเราไปที่ navigation นะครับ การทำ task ของแต่ละอันก็จะมีความต่างจากการ touch screen นะครับ อ่ะยังไม่ทันได้ task เลยตายซะแล้วนะฮะ ไหนครับเนี่ย ใครครับเนี่ย ผมคิดว่าการโหวตเนี่ยมันก็จะมีการเลือก ที่ ต้องใช้เวลาด้วยนะฮะต้องเผื่อเวลาในการโหวตนิดนึงด้วยนะครับ อ่าจะโหวตใครครับ สีฟ้า ผม อ่าคนละหนึ่งไปครับ ก็เสมอไป ยังไม่มีการเตะออกตอนนี้นะครับ เรายังไม่มั่นใจว่าเป็นใครนะ อย่าง impostor สองคนนะครับ โอเค ตอนนี้เรากลายเป็นทำตัวเหมือน impostor ไปซะแล้วนะ ไฟดับอีกแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ให้เรากด A ค้างไว้นะ แล้วก็เดิน แล้วก็เลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กด A ดาวน์โหลดนะครับ ไม่ต้อง touch screen นะฮะ ก็คือเรากด A ได้เลยนะครับ เนี่ยยังไม่ทันทัน task เลยนะ พังซะแล้ว มันต่างจากเวอร์ชันมือถืออยู่คล้ายๆ เหมือนกันนะ แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ เวลาเราแชทเนี่ย มันก็สามารถ touch screen ได้นะครับ หรือไม่ก็ เอ่อเป็นพิมพ์ได้นั่นเอง สีดำเหรอ ผมว่าสีดำ ถ้าทุกคนเชื่อว่าสีดำก็สีดำฮะ โอเค ถูกต้องด้วยนะครับ แสดงว่าเหลือคนหนึ่งคือน่าจะเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาปกป้องกันนั่นเองนะครับ โอเค งานเราจะเสร็จไหมเนี่ย เอ้ย ระวังสีเขียวอะ กลัวเหลือเกิน กลัวมันจะฆ่าเราฮะ ไปเปิดไฟก่อน อ่า มีสีฟ้ามาเปิดไฟนะครับ สีเขียวนี่น่าจะระแวง น่ากลัวนะ น่ากลัว ระวังไว้ครับ ระวังไว้ ไปเร็ว หนีเร็ว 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 อีกเจ็ดวิ แล้วรู้ฆาตกรแล้วฮะ โอเค เมื่อกี้สีเขียวเข้มเนี่ยมันปรับปั๊มนะครับ กรีนฮะ โอเค เอ้ยผมตพิมพ์ตกไปตัวฮะ แต่ผมถ้าพิมพ์อีกทีนึงก็จะยากนะ เขาน่าจะเข้าใจนะ กรีนไม่ทันเห็นไหมเวลามันไม่พอ มันไม่พอจริงฮะ เขาโหวตเร็วมากนะ โอเค นี่ครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ ในเรื่องของการพิมพ์อะไรก็อาจจะต้องใช้เป็นทัชสกรีนเอาซะส่วนใหญ่นะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวเกม Among Us บนเวอร์ชัน P เอ่อ Nintendo Switch นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เอ่อซื้อมาแล้วก็ชอบหรือไม่ชอบไงก็ฝากทิ้งคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ